ณโอกาสนี้อาตมาภาพพระมหาพีระปัญญาขโม ก็ได้มีโอกาสที่จะมาแสดงพระธรรมเทศนาในบุญจักถาเพื่ออนุโมทนากุศลบุญลาสี ในการที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทาน เพื่ออุทิศ แด่คุณโยมพี่ปรีดาศรีจันทร์ผู้ล่วงลับไป วันนี้จะได้มีพิธีฌาปนกิจคณะท่านเจ้าภาพอันมีครอบครัวและญาติมิตรที่เคารพนับถือ ได้มาร่วมกันจัดงานทำบุญโดยตลอด มาตั้งแต่เบื้องต้น ท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายนั้น ได้มาร่วมพิธีกัน เป็นการให้กำลังกายบ้างกำลังใจบ้าง หรือทั้งกำลังกายทั้งกำลังใจบ้าง เพื่อให้งานบำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทานนี้ ดำเนินมาด้วยดี การบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ มองในรูปที่ปรากฏทั่วไป ย่อมเห็นกันได้ว่าเป็นการปฏิบัติตามประเพณีของชาวไทย ผู้นับถือพระพุทธศาสนา คือถือเป็นหลักปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน อันนี้นับเป็นส่วนของประเพณี แต่ถ้าจะมองลึกลงไป ประเพณียังมีสิ่งที่เป็นรากฐานอันมีความหมายลึกซึ้งในทางนามธรรม กล่าวคือเป็นพิธี ที่อิงอยู่กับหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา เป็นการดำเนินตามหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสั่งสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายไว้ ให้ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น ชาวพุทธเมื่อมีเหตุการณ์อันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น จะปรารภเหตุนั้นแล้วทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีงาม ในเรื่องของความตายนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต แต่ลำพังเรื่องของการตายอย่างเดียวนั้น ก็เป็นเรื่องของท่านผู้ที่ต้องเกิดมาแล้วจากไปตามคติธรรมดา และเมื่อจากไป ก็เป็นการล่วงลับไม่หวนกลับมาอีก ไม่ว่าเราจะเรียกร้องอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่มีผล แต่ในพุทธศาสนิกชนนั้น ปรารภความตายอย่างนี้แล้ว ก็ทำสิ่งที่ดีงาม เป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งได้ผลเป็นประโยชน์เกิดขึ้น กล่าวคือประการที่หนึ่ง ได้อุทิศบุญกุศลนั้นแก่ท่านผู้ล่วงลับคุณโยมพี่บิดา ประการที่สอง ผู้ที่เป็นพี่น้องเป็นญาติมิตรสหายเป็นต้น จะได้บำเพ็ญคุณธรรมกล่าวคือกตัญญูกตเวทิตาธรรม แสดงความรำลึกนึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นญาติเป็นมิตรสหายของตน นอกจากนี้ในส่วนตัวของผู้ที่ทำบุญทั้งหลายนั่นเอง ก็เป็นการสร้างความเจริญงอกงามในทางบุญทางกุศล สั่งสมบุญคือความดีไว้ในชีวิตของตนให้มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะอาตมานี่และ ท่านพระอธิการดนัยเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณโยมทุกคนเนี่ย นอกจากเป็นพระที่มาร่วมในงานฌาปนกิจในวันนี้แล้ว ก็ กล่าวได้ว่าในฐานะของเป็นน้องชายคนหนึ่งของโยมพี่ปรีดา ซึ่งอาตมาเนี่ยนึกถึงที่ไรมันก็อดที่จะขนลุกขนพองไม่ได้นะเพราะว่าความประทับใจที่เรามีมากันเนี่ย นับตั้งแต่วันแรกเลยที่ได้เจอโยมพี่นะ อาตมาเนี่ยมาบางพลัดปี 2510 ตอนนั้นอายุประมาณ7 ขวบ มา 2510 มาเจอท่านโจเนี่ยเป็นเพื่อนกันนั้นตั้งแต่วันนั้นมาเลย แล้วก็ได้เจอพี่ปรีดาที่อยู่บางพลัดมาแต่ดั้งเดิมเลยนะแต่มาเนี่ยมาตอนอายุ 6-7 ขวบที่มาจากสระบุรี แล้วก็มาพบเนี่ยเพื่อนๆที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในวันนั้นเนี่ยอาตมาเนี่ยพูดตรงๆว่าเห็นโยมพี่เป็นไอดอลเลยนะ เห็นโยมพี่ปรีดาเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่ชายเลยเรานึกถึงภาพที่มันย้อนกลับไปในวัยเด็กที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันเป็นความใกล้ชิดที่เสมือนญาติโยมเป็นความคุ้นเคยที่เสมือนญาติเลย อาตมาเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่มีเวลาร่วมกันที่ได้ใช้ชีวิตในวัยนั้นอย่างที่อาตมาได้พบทั้งท่านโจ้และอาตมาภาพเองเนี่ย เราเห็นพี่เป็นไอดอลท่านอยู่ในซอยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นพี่ที่ให้ความคุ้มครองน้องๆเป็นอย่างดีคอยตักเตือนว่ากล่าวในเรื่องที่ไม่ควร บางทีเราก็อยากจะทำอย่างที่พี่ๆเขาทำนะเห็นเขากินเห็นเขาเล่นเห็นเขาสนุกสนานเราก็อยากจะเฮฮาด้วยด้วยความที่เราเป็นเด็กเนี่ยก็ถูกพี่เขาว่าบ้างตีบ้างร้องไห้บ้างสนุกบ้าง และเหตุการณ์ที่อาตมาจำได้ไม่เคยลืมก็คือ อาตมาเนี่ยชอบดูความมั่นใจของพี่นะพี่ก็เป็นคนมีความมั่นใจมากมีความมั่นใจในตนเองเป็นอย่างสูงไม่ว่าจะทำอะไรท่านเธอจะเป็นผู้นำหรือว่ามีลักษณะของความเป็นผู้นำซึ่งเราเป็นเด็กเนี่ยเราเห็นแล้วเรา อยากจะเป็นอย่างพี่ไปที่ไหนก็มีคนเคารพยำเกรงในความเป็นคนที่มีน้ำใสใจจริงพูดอะไรแล้วทำอย่างนั้น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นคนอารมณ์ดีด้วย นอกจากจะดุบ้างบางครั้งเนี่ยแต่บางครั้งนี่นึกถึงความมีน้ำใจของพี่แล้วเราก็ประทับใจ เราเห็นพี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบู๊เรื่องบุญท่านเก่งหมดเลยเธอเก่งมากนะเราก็อยากเป็นอย่างพี่ โดยเฉพาะเนี่ยอาตมาเนี่ยที่บอกว่ามีเวลาใกล้ชิดกับ โยมพี่ปรีดาเป็นอย่างยิ่งโดยเวลาที่เรานั่งเล่นกันเนี่ย ในสมัยนั้นจำได้เลยว่าชอบเล่นหมากรุก ชอบเล่นหมากรุก นั่งเล่นหมากรุกกันบางทีครึ่งวันบางทีทั้งคืนเลยโยม เล่นหมากรุกกับพี่เนี่ยแพ้มั่งแย่กันมั่งเดี๋ยวเขาเกะหัวมั่งตีเราแต่เราก็มีความสุขแล้วก็นึกถึงภาพนี้ทีไรมันเป็นความประทับใจที่ว่าสัมผัสกันมือต่อมือโยมจับตัวหมากรุกเนี่ยมันแค่นี้เองนะเรานึกภาพนี้เราขนลุกทุกทีเลยว่ามันมีความใกล้ชิดมันมีสตอรี่มีเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เราผ่านมากันอย่างมากมายเลย แม้กระทั่งวันที่ได้รับข่าวว่าเธอไม่สบาย อาตมาเนี่ยอยู่ที่ไหนก็นึกถึงที่บ้านนะไม่ว่าเราจะไปอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ยังนึกถึงความที่เรามีความสุขเรามีความอบอุ่นเมื่อเรากลับมาที่บ้านของเรา ไปอยู่อังกฤษ 12 ปีผ่านมาเนี่ยกลับมาทีไรก็ต้องกลับมาที่บ้านมีเหตุอะไรที่แล้วแต่ที่เราได้เจอกันเนี่ยเราก็จะยินดีปรีดามีความชื่นใจทุกครั้งที่พบหน้าพบปะคนเก่าๆซึ่งมีวันแต่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันเป็นหลักธรรมดาคนเรามีเกิดแก่เจ็บตาย ทีเนี้ยพวกเราวันนี้เรามารวมกันวันนี้ได้บุญได้กุศลหลายประการนะโยมนะ อธิบายง่ายๆเลย การที่เราได้นิมนต์พระมาถวายภัตตาหาร แสดงพระธรรมเทศนาอย่างเนี้ยเราได้ทำทานกุศลโยม เราได้ทำทานกุศลวันนี้ได้ร่วมอนุโมทนาในทานที่คุณโยมพี่เจ้าภาพหรือคุณพี่มนต์ ได้ทำบุญในวันนี้เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาหลายคนเนี่ยมา งานบุญอย่างนี้มันไม่ใช่งานบุญปกตินะโยม งานวันเกิดงานแต่งเนี่ยโยมไปกันครั้งเดียวเลยนะ ทำบุญใส่ซอง500 5,000จบเลยนะ แต่งานบุญโยมอภิธรรมสวดบำเพ็ญกุศลโยมเห็นไหม5 คืน 7 คืนต้องมากันหลายคืน มากมายหลายขั้นตอนเป็นงานบุญที่รวบรวม ความรักความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันความมีน้ำใจกันและเป็นการแสดงความกตัญญู รู้คุณก่อนแก่ผู้ที่เราได้เคยได้รับการช่วยเหลือจากท่านบ้างได้เคยเกื้อกูลกันมาบ้าง อันนี้แหละเราได้บุญทานในประการแรก แล้วเมื่อกี้นี้ที่อาตมาให้ศีลทั้งห้าเนี่ยถ้าโยมรู้จักนะว่าศีลคืออะไรแล้วโยมจะมีความสุขและเป็นบุญด้วยนะ ศีลห้าโยมรู้ไหมห้าข้อบางคนอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะ บุญที่เกิดจากการรักษาศีลเนี่ยเรียกว่าป้องกันกายวาจาของเราเนี่ยไม่ให้ตกไปในฝ่ายที่ชั่ว คือไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่นนะโยมนะ ข้อที่หนึ่งที่บอกปานาก็คืออย่าไปเบียดเบียนเขาด้วยการทำร้ายฆ่าแกงสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเลยไม่ใช่แค่มนุษย์นะโยมแม้แต่มดแม้แต่แมลงเนี่ยมันก็มีชีวิตของมันนะ ให้เรารู้จักถึงตรงนี้ไว้แล้วเราจะไม่ทำผิดในข้อนี้ สิ่งของที่เขาไม่ได้อนุญาตก็อย่าไปหยิบไปแย่งนะไปโกง ไปยื้อแย่งเข้ามาวันหนึ่งเราก็จะถูกเขาทำอย่างนั้นกับเรา แล้วก็การที่เรามีครอบครัวเราก็ควรจะให้ความ เรียกว่า เคารพซึ่งกันและกัน มีคอมโพรไมซ์มีความประนีประนอมซึ่งกันและกันแล้วก็มีการไว้วางใจซึ่งกันและกัน การใช้ชีวิตที่ไม่ผิดลูกผิดเมียก็เป็นความสุขในครอบครัวและเป็นศรีแก่ตนเองด้วยนี่คือศีลข้อ3เวลาจะพูดจะจาก็พูดแต่คำจริงไม่พูดคำที่หลอกลวงไม่พูดคำที่ลวนเลส่อเสียดนินทาหรือด่ากันมันทำให้คนฟังจิตตกโยมเพราะฉะนั้นการที่เราพูดดีพูดเพราะมันเป็นเจตนาที่ทำให้เราเองเจริญตั้งแต่หลุดจากปากเราเลยนะ คำพูดในโยมก่อนที่จะออกจากปากเราเป็นนายมันนะ แต่พอเราพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นนายเรา มันจะมาครอบเรา เคยพูดอะไรไว้มีความสัตย์ไหม นี่แหละคือศีลข้อที่สี่ที่จะทำเป็นบุญกุศลให้กับเรา ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ สุราเมรยะ เครื่องทำลายสมองทำลายสติของเราไม่ใช่แค่สุรายาเมาทุกวันนี้ โยมต้องระวังแอปพลิเคชันนะ เดี๋ยวนี้มันมาทางอากาศเลยไม่ต้องไปเสพสุราไม่ต้องไปเสพยา มันมาทั้งเรื่องที่มาถืออยู่แต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษกับเรา เพราะฉะนั้นให้มีสติในการใช้ชีวิตศีลจะป้องกันเราทั้งกายและวาจา สุดท้ายเลยโยมบุญที่โยมได้วันนี้เขาเรียกว่าบุญที่เกิดจากการทำจิตให้เป็น กุศลด้วยความสงบผ่องใสหรือภาวนา ภาวนามัยเป็นบุญที่เกิดจากจิตใจที่แจ่มใสโยม ได้ยินได้ฟังและเป็นสุขสบายหูนั่นเป็นบุญที่เกิดที่หูโยม วันนี้ได้ฟังเรื่องธรรมะที่อาตมาได้กล่าว บางคนอาจจะรู้สึกต่อต้านบางคนอาจจะรู้สึกดีนั่นมันขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานหรือทัศนคติของผู้นั้นผู้นั้น คนที่มีปัญญาจะเห็นจริงโยม การที่เราทำภาวนาอยู่เสมอๆจิตใจเราจะแจ่มใส ไม่ว่าเราจะเกิดเรื่องอะไรเราก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่มันอยู่ในสภาวะที่เป็นทุกข์นั้นๆไปได้ จะมาเห็นพี่หนวดโยมตั้งแต่วันแรกที่ไปเยี่ยม บอกโยมพี่มีสติดีมากเลย นี่แสดงว่าเธอได้มีภาวนาอยู่ในจิต ได้เห็นตามความจริงว่าสิ่งทั้งหลายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และที่สุดเราก็ไม่สามารถยึดได้ เงินทองที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิตส่งเราได้แค่โรงพยาบาลหรูๆ เตียงนอนที่นุ่มสบายแต่สุดท้ายเป็นไงโยม นี่ไง มรณสติที่อยู่ตรงหน้า โยมพี่เนี่ยตอนที่อยู่มีชีวิตก็ให้ความดีแต่ ลูกหลานเพื่อนฝูงตอนนี้ตายไปแล้วเธอก็ยังมีความดีที่เราพึงนึกถึงให้ได้ ให้มีคติธรรมที่มาออกงานบุญงานฌาปนกิจโยมพี่ไปดาววันนี้ไปด้วย โยมได้ทั้งสิ่งที่ ทำและมีความสบายใจได้ตอบแทนได้สร้างบุญกุศลด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนานี่แหละเป็นบุญกุศลที่โยมได้กล่าวติดตามที่อาตมาได้ มากล่าวสอนให้ฟังเพราะว่า อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีศีลสัตย์เป็นสมบัติแท้ ไม่ผันแปรแม้กายดับมิรับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชีพเมื่อไหร่ความดีคู่โลกเลย เงินทองชื่อเสียง มันมีทั้ง สองคมโยมมันเป็นดาบสองคมถ้าเราใช้ดีเงินทองนั้นก็เป็นประโยชน์ชื่อเสียงที่เราสั่งสมมาก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราใช้ไม่ดีเงินทองก็กลายเป็นเรื่องที่บาดหมางกันพี่น้องก็อาจจะผิดใจกันได้ชื่อเสียงก็กลายเป็นชื่อเสียได้ ถ้าเราทำตัวไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะตายด้วยโรคอะไรนี่ไม่สำคัญนะโยมนะ เพราะว่าอะไรเราตายแน่จริงไหม เราทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยู่จีรังยั่งยืนหรอกเราต้องตายแน่ๆเลย แต่ที่สำคัญเป็นเหนือความตายคือจิตใจที่ผ่องใสจิตใจที่มีมรณสติจิตใจที่มีสติเติมเต็มอยู่ตลอด เราจะไม่ทำผิดพลาดเลย เราจะไม่ประมาทในชีวิตเลยเพราะฉะนั้น ที่อาตมาบอกว่าความตายเป็นเรื่องที่ชัวร์และแน่นอนแน่เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือก่อนตายโยม ก่อนตายเราได้ทำอะไรเอาไว้เนี่ยแหละคือเรื่องสำคัญ มีคำผู้เฒ่าผู้แก่ที่กรอกหูตลอดเลยว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่เราทำตัวนะโยมนะ จริงๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสปีชีส์หรือว่า DNA ที่เราได้มาจากพ่อแม่นะ เราสามารถสร้างความดีงามได้ในปัจจุบันนี้เลยโยม ถ้าเรามีสติ มีความคิด มีความที่พิจารณาอยู่ในนี้ ถ้าเรามีสติอยู่เสมอเนี่ยสติเนี่ยจะคุ้มครองเราหมดเลยโยม ในสมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอน พุทธศาสนิกชนอยู่ในธรรมศาลาโยม มีอุบาสกคนหนึ่ง ชื่อว่านายธรรมิกะ นายธรรมิกะนั้นเป็นเศรษฐีมีเงินมากเลยโยม มีเงินเป็นเรียกว่าประมาณ80โกฏ ในสมัยนั้นมีเงิน80โกฏโกฏหนึ่งนี่ก็ร้อยล้านพันล้านนะโยมนะ นับไม่ได้เลยว่าจะเอาเงินไปกองไว้ที่ไหนเลยเต็ม ปรากฏว่าท่านเศรษฐีธรรมิกะเนี่ยพอได้ฟังพระธรรมเทศนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ยเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสโยมเธอก็ทำบุญกับที่วัดที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่เนี่ยอย่างเป็นเนืองนิดเลย ไม่ใช่แค่ตัวเองทำนะโยมนะ ยังชวนลูกเมีย มีลูกชาย7คนลูกสะใภ้7คนรวมเป็น14และตนเองกับภรรยาอีก2ก็เป็น16เธอจะถวายสลากภัตแก่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนี้เป็นประจำเรียกว่าถวายเรียกว่าจับฉลากได้เลยมีของเยอะแยะเลยเอามาเรียกว่าสลากภัตภิกษุรูปใดจับได้เบอร์ใดก็ ถวายท่านไปเป็นสลากภัตแก่ท่านไปเธอทำอย่างนี้อยู่เนืองนิด และเธอฟังคำสั่งสอนที่พระองค์ทรงตรัสให้มีสติอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นผู้ประมาทในชีวิตและสติเนี่ยถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยเราจะรู้เท่าทัน ความโลภความโกรธความหลงที่มันมีอยู่ในตัวตนของพวกเราทั้งหมดเลยแหละ กิเลสนี้ไม่มีใครหมดหรอกโยม พระบวชมาแล้วไม่ใช่หมดนะ แต่ทำอย่างไรไม่ให้มันปรากฏตัว ทำยังไงให้เราไม่โกรธมากทำอย่างไรให้เราไม่อิจฉาทุกวันนี้ที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ ที่เราเจริญได้แค่นี้ที่เราเป็นอยู่ได้แค่นี้เพราะอะไรโยมเพราะเราอิจฉากัน อาตมาได้ยินได้ฟังคนต่างชาติที่เข้ามาคุยกับเรา ประเทศคุณนี่น่าที่จะเจริญยิ่งกว่านี้นะเพราะพวกคุณเนี่ยมีพุทธศาสนาเป็นเครื่องอบรมสั่งสอน แล้วคุณรู้ตัวไหมว่าทำไมพวกเราถึงได้อยู่ได้แค่นี้เขาถามอาตมากลับนะ ที่อาตมาถามว่าคุณมาชอบพุทธศาสนานี้เพราะอะไร เธอบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่ปรัชญาโยม ฝรั่งเขาชอบปรัชญาคือความพูดแล้วมันเป็นอะไรที่โต้กันแล้วมันชนะได้ปราบกันได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดในปรัชญานั้นๆเพราะคนที่กล่าวปรัชญาที่เก่งในเรื่องของคำพูดเอาไว้ปราบคนเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัติตามนั้น หลังจากที่ปะทะคารมกันแล้วก็ลงไปกินเหล้าเมายาได้ แต่คำพูดในพระพุทธศาสนาสามารถพิสูจน์ได้โยม สามารถพิสูจน์ได้ทุกคำพูดทุกคำสอนสามารถพิสูจน์ว่าถ้าคุณปฏิบัติตามนั้นจริงๆจิตใจคุณจะแจ่มใสและคุณจะละกิเลสเหล่านี้ได้เขาจึงเชื่อ แต่ที่เขาบอกว่าทำไมพวกเราน่าจะเจริญยิ่งกว่านี้นะทั้งที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศของเรา และอาตมาก็ได้คำตอบโยม เขาบอกว่าผมสามารถสรุปได้เป็นสองประการว่าทำไมพวกเราถึงได้อยู่ได้แค่นี้ โยมรู้ไหมว่าพวกเรามีตัวอะไรอยู่ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปได้ไกล เรามีตัวความ อิจฉาริษยาเนี่ยเป็นตัวนำอยู่ในลักษณะ คนไทยมีข้อดีคือจิตใจแจ่มใสยิ้มง่ายสยามเมืองยิ้มไปไหนเราก็ยิ้มต้อนรับเขาก็ยิ้มต้อนรับเรา เพราะเรามีตรงนี้เป็นลักษณะที่ดี แต่ลักษณะข้อเสียของเราข้อแรกที่เขาพูดถึงก็คือเรามีความอิจฉาริษยากันอยู่ในตัว เราไม่ยอมรับที่จะเห็นใครที่ดีกว่าเราได้ เพราะฉะนั้นนะข้อนี้จึงเป็นเหตุที่ดึงให้เราตกในโยม ถ้าเราสามารถตัดตัวตระหนี่ถี่เหนียวอิจฉาริษยาไปได้แล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าชีวิตของเรานั้นเจริญงอกงาม นายเศรษฐีธรรมิกะเนี่ยเธอทำอย่างนั้นอยู่เนืองนิดโยม ถวายสลากภัตกับพระภิกษุสงฆ์ ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งโยมคนเรามันถึงวันมันต้องได้เวลาที่จะต้องนอนนิ่งนะเธอป่วยโยมนอนติดเตียงอยู่ ไม่ได้ไปวัดทำบุญเลย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย เธอก็ได้กล่าวกับลูกๆว่า ลูกมาหาพ่อหน่อย พ่ออยากฟังพระคุณเจ้าท่านสาธยายพระธรรมเทศนาหรือสาธยายมนต์ ลูกช่วยไปนิมนต์พระที่วัดหน่อย แล้วลูกชายและสะใภ้ก็พากันไปวัดนิมนต์พระคุณเจ้ามาที่บ้านนะมาเยี่ยมพ่อด้วยพระคุณเจ้ารู้จักท่านเศรษฐีธรรมิกาเป็นอย่างดี ปรากฏว่าเศรษฐีธรรมิกาเนี่ยพอเห็นพระคุณเจ้าก็หน้าตาผ่องใสนอนติดเตียงอยู่นะโยมนะ หน้าตานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเอิบอิ่มที่ได้เห็นพระสมณะเห็นพระคุณเจ้า แล้วก็พระคุณเจ้าก็เข้าไปถามว่าโยมวันนี้นิมนต์อาตมามาเนี่ยโยมอยากจะฟัง ให้อาตมาเนี่ยสาธยายธรรมเรื่องใดเล่า ปรากฏว่าท่านธรรมิกาก็ อาราธนาให้ท่านเนี่ยแสดงธรรมเรื่องสติปัฏฐานสี่โยม ให้พระเนี่ยสาธยายสติปัฏฐานสี่ให้ท่านธรรมิกะเศรษฐีเนี่ยฟัง โยมเคยได้ฟังไหม เคยได้ยินไหม ว่าเรามีชีวิตอยู่ในวันนี้แล้วเราทำได้ในชาตินี้เท่านั้นนะ ต่อให้เราไปเกิดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เราไม่สามารถทำได้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นหลักคำสอนเดียวที่เราเป็นจุดเด่นของพระพุทธศาสนาเลยนะเป็นจุดเด่นที่เราบอกว่าพุทธศาสนาสอนให้คนทำดีไม่ทำชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสหรือทำภาวนาที่กำลังพูดถึง ตัวภาวนาเนี่ยโยมมันจะต้องประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวมีความระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา และระลึกรู้ตัวนี่ก็คือสติและสัมปชัญญะนั่นเอง อันนี้เป็นตัวสำคัญเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำสมาธิหรือทำวิปัสสนาเลยโยม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามานั่งฟังตรงนี้ ในธรรมิกะหรือเศรษฐีธรรมิกะเนี่ยอาราธนาให้ท่านสาธยายบทสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยโยม อาตมาคงจะกล่าวไม่หมดเพราะว่ามันมีเวลาน้อยแต่จะสรุปให้ฟังสั้นๆในหลักสติปัฏฐานสี่นะโยม จะประกอบไปด้วยสี่อย่างคือมีสติเข้าไปในกายของเรา และมีสติเข้าไปรู้เท่าทันในเวทนา คือความรู้สึกของเราเนี่ยว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบหรือเราเจ็บหรือปวดหรือเราเกลียดหรือเราเป็นสุขเป็นทุกข์ยังไงก็แล้วแต่ให้รู้เท่าทันในเวทนา ลำดับต่อมาที่สามคือให้รู้ทันจิตใจของเราว่าตรึกนึกคิดเรื่องอะไร ส่งไปในอดีตหรือส่งไปในอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันนี่คือข้อที่สาม ส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องรู้และมีสติอยู่ตลอดเวลาก็คือให้รู้เท่าทันในสภาวะธรรมหรืออารมณ์ของเราในระโยม เพราะอารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่เคยคงที่เลยนะ บางวันตื่นมาก็แจ่มใสบางวันตื่นมาเห็นอะไรนิดเดียวก็หงุดหงิดเลย หรือเจอบางคนเราก็ชอบเจอบางคนเราก็อัพเซตเลยนี่คืออารมณ์ที่แปรปรวน หลักสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะโยม คือรู้เท่าทันเข้าไปในกายกายานุปัสสนา รู้เท่าทันเข้าไปในเวทนาเวทนานุปัสสนา รู้เข้าไปในจิตใจของเรารู้ทันตามความคิดของเราเราเรียกว่าจิตตานุปัสสนา สุดท้ายคือรู้สภาวะธรรมต่างๆที่มันมากระทบจิตใจของเราเราเรียกว่าธรรมานุปัสสนา ขณะที่พระคุณเจ้ากำลังสาธยายบทสติปัฏฐานสี่อยู่นั่นเองโยม ดวงจิตของท่านธรรมิกาเนี่ยแจ่มใสมากเลยหน้าตานี่ไบรท์มากเลย ปรากฏว่าขณะนั้นเอง เทวดาทั้งหกชั้นโยมรู้ว่านายธรรมิกาเนี่ยจะต้องลาโลกหลังจากที่ได้ฟังสติปัฏฐานแล้วโยม เทวดาเนี่ยเอาขบวนราชรถนะ มารอรับลอยอยู่หน้าต่างเลยโยม คนที่มาลาเวลาที่กำลังจิตจะดับโยมจะเห็นหมดเลยนะ จะเห็นแม้กระทั่งอดีตที่เคยทำบุญกรรมความดีงามหรือความชั่วทั้งหลายเนี่ยมันจะมาปรากฏในจิตสุดท้ายเลยโยม และในวิกาธรรมิกาเนี่ย ประกอบคุณงามความดีก็เห็นเทวดามารออยู่เทวดาเห็นท่านธรรมิกาหันหน้ามาที่นอกหน้าต่างต่างก็กวักมือเรียกหวังจะให้ท่านไปอยู่ในสวรรค์ชั้นของตนไง เพราะมีความยินดีที่ได้คนมีบุญไปอยู่ด้วย ปรากฏว่าท่านธรรมิกะเห็นบรรดาเทวดาทั้ง6ชั้นเนี่ยกำลังหูเท้าสักกะเทวราชโอ้ท่านพระอินทร์เนี่ยกำลังกวักมือเรียกอยู่ แต่ท่านกำลังเจริญในธรรมด้วยการฟังพระธรรมเทศนาอยู่ ก็เลย อุทานออกมาโยมว่าหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน ปรากฏว่าใครหยุดโยม พระกำลังสวดสาธยายอยู่ทั้ง9รูปหยุดหมดเลย เพราะคิดว่าท่านเนี่ยพิษไข้ขึ้น คนอื่นเขาไม่เห็นนิโยม แต่ท่านธรรมิกะเนี่ยเห็นเทวดามาลอยแล้วก็โบกมือร้องเรียกมานี่เถิดมานี่เถิด ปรากฏว่าท่านธรรมิกะก็อุทานขึ้นมาว่าหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน พระสงฆ์ก็เลยหยุด บรรดาลูกๆทั้ง14คนลูกและสะใภ้เนี่ยก็เข้าไปถามเข้าไปดูพ่อ พ่อเป็นอะไร พ่อสงสัยพ่อจะพิษไข้ขึ้นพระสงฆ์ก็เลยหยุดแสดงธรรม แล้วท่านธรรมิกะอ้าวพระคุณเจ้าทำไมหยุดเล่า เนี่ย อุบาสกกำลังฟังสาธยายด้วยดีอยู่เลย ปรากฏว่า ลูกๆก็บอกว่าสงสัยพ่อจะพิษไข้ขึ้น ท่านธรรมิกะบอกว่าไม่ใช่ ที่เราบอกว่าหยุดก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นหมายถึงพวกเทวดาที่อยู่นอกหน้าต่างเหล่านั้น มารบกวนเรากำลังจะเริ่มมีสติตั้งใจฟังอย่างดีแล้วมารบกวนเนี่ย ลูกๆก็ยิ่งคิดหนักเลยสงสัยพ่อเราในอาการหนักเนี่ยมองไปนอกหน้าต่างโยมเห็นไหม <laughs> มีใครจิตแจ่มใสเราเห็นบ้างไหมขนาดนี้ ไม่มีใครเห็นหรอกโยมเพราะเราบุญไม่ถึงไง ใช่ไหมเราบุญไม่ถึงเราไม่เห็นอภิสมารกายเหล่านั้นหรอก ปรากฏว่าท่านธรรมิกะบอกว่าจริงๆลูก เนี่ยพ่อจองไว้แล้วบุ๊กกิ้งสวรรค์ไว้แล้ว ที่ทำคุณงามความดีในโยม การซื้อตั๋วที่จะไปประเทศนั้นไปที่นั้นที่นี้เราบุ๊กกิ้งทางออนไลน์ แต่การที่เราจะไปในภพภูมิหน้าไม่ใช่ด้วยการใช้เงินในโยม ต้องมาจากจิตใจที่แจ่มใสถ้าจิตที่มีประกอบแต่ทุจริตทำกรรมชั่วไว้มาก โยมรู้ไหมว่าไปไหน ชัวร์เลยโยม <laughs> ไปนรกแน่นอนแต่ถ้าเราจิตใจแจ่มใสทำบุญกุศลอยู่เป็นหนึ่งมิตรรับรองได้ ในธรรมิกาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลูกเดี๋ยวพ่อจะพิสูจน์ให้ดูว่าพ่อจะไปไหน ให้ลูกไปเอาพวงมาลัยมาโยมลูกก็เอาพวงมาลัยงามๆอย่างนี้มาให้พ่อแล้วพ่อก็โยนออกไปนอกหน้าต่าง มันก็ปรากฏเหตุอัศจรรย์ ทุกคนในที่นั้นเห็นหมดทั้งบริวารด้วย พวงมาลัยแทนที่จะลอยตกสู่พื้น ไม่ตกกลับลอยเท้งเต้งอยู่ แล้วนายธรรมิกะก็บอกนั่นไงลูกพ่อจองมาแล้ว ลูกก็ไม่เห็นเนาะถ้าถามว่าแล้วที่พ่อจองมาที่ไหนรู้ไหมโยมท่านจองมาที่ไหน พวงมาลัยไปคล้องติดอยู่ที่ราชรถสวรรค์ชั้นดุสิตโยม เนี่ยลองดูที่โรงแรมดุสิตเดช เขาเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานเป็นที่หลักมันงดงามมันแจ่มใสนะ ลูกเห็นพ่อแสดงอาการอย่างนี้เห็นแล้วมีการพิสูจน์ได้เห็นว่าเนี่ยเธอได้จองไว้แล้วจริงๆทุกคนก็เลยเชื่อแล้วพ่อก็กล่าวว่า ลูกจงทำคุณงามความดีดังที่พ่อทำไว้ วันนี้พวกเราเห็นแล้ว การที่บิดาจากไปที่พวกเรามารวมตัวกัน ไม่ใช่เพราะว่าท่านจ้างมาหรือเธอสั่งมา เรามาด้วยจิตใจแจ่มใสที่เห็นในคุณงามความดี มาแสดงจิตใจที่มีกตัญญูกตเวทิตานึกถึงคุณงามความดีนึกถึงความดีที่มีต่อกันจึงทำให้เรานั้นน่ะได้มาในที่นี้ ในธรรมิกาสอนลูกอย่างนี้แล้วเธอก็หลับตาหลับ ในการหลับครั้งนี้เป็นการหลับครั้งสุดท้าย ก็ไม่กลับมาสู่โลกนี้อีกเลยเธอไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะฟังแล้วมันอาจจะเหลือเชื่อฟังแล้วมันอาจจะเหมือนเรื่องที่มันอจินไตยแตะไม่ได้สัมผัสไม่ได้ แต่เรามาเชื่อได้เลยว่าถ้าเราลองทำตามหลักสติปัฏฐานสี่ แล้วโยมจะเห็น โยมจะมีตาทิพย์หูทิพย์ได้ยินได้ฟังเรื่องที่มันเหลือเชื่อที่ไม่สามารถที่จะ ไปเล่าให้ใครได้ฟังได้ง่ายๆนะ มันจะพิสูจน์ได้ตนเอง วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญกุศลแล้วก็ขอให้มีจิตใจแจ่มใสได้เข้าถึงธรรมได้มีคติธรรมจากมรณสติที่อาตมาได้หยิบยกขึ้นมาอย่าเห็นว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังมีเวลาอีกมาก เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเราจะจากโลกนี้ไปได้เวลาไหนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำเราอาจจะจากโลกนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้วก็ให้มีคติธรรมอย่างนี้ ในโลกนี้มีใครบ้าง ที่ไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น บาปและบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร มองให้เห็นความเป็นจริงสิ่งได้มา เมื่อไม่ตายท่านทั้งหลายอย่าประมาท อย่าได้พลาดในความดีที่ควรหา ทั้งให้ทานรักษาศีลภาวนา ตายไม่ว่าถ้ามีธรรมค้ำจุนใจ ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ถึงรูปร่างจะสวยงามสักเพียงไหน ยศสูงศักดิ์หรือมั่งมีกว่าใครๆหนีไม่ได้ก็ต้องตายวายชีวัน คิดถึงตายมันช่วยคลายไม่ให้ยึด ชวนให้คิดถึงความจริงสิ่งที่เห็น แม้แต่เราก็ต้องตายใจเย็นๆฝึกให้เป็นก่อนตายสบายเอ่ย ในวาระนี้อาตมาภาพ ได้แสดงพระธรรมเทศนาในบุญญคถาเรื่องบุญโดยปารภคติธรรม เป็นธรรมดาแห่งชีวิตก็คือความตายนี้ อันจะทำให้เกิดประโยชน์เป็นบุญความเจริญงอกงามในความดีก็พอสมควรแก่เวลา ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ท่านเจ้าภาพและทุกท่านที่มาร่วมงานทำจิตใจให้เป็นกุศล อุทิศบุญกุศลด้วยการอนุโมทนา อาตมาภาพก็ขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้